เอาละครับปล่อยตัวยกที่สี่ครับ <coughs> ฝ่ายแดงชัดชัยได้เปรียบเจ็ดต่อสี่ครับตอนนี้ เอาครับชัดชัยดาบรันสารคามฝ่ายแดงเข็มเพชรวอภัยอนันต์ฝ่ายน้ำเงินนะครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบเจ็ดต่อสี่สองรองครับผม <coughs> เอาครับยกที่สี่ก็มวยรอบห้าดาวเงินล้านครับตอนนี้เตะซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาครับ เริ่มสนุกครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัว เอาครับคู่ขี้สูสีครับช่วงนี้ครับผม ซ้าย เอาละครับ น้ำเงินนี่มวยเข่ามาเล่นฝีมือก็เหนื่อยหน่อยครับทรงนี้ครับผมต้องเดินบี้เดินอัดเดินตีครับอ่า ชัดชัยสบายสบายครับทรงนี้โอ้โห โชว์ความแข็งแรงครับฝ่ายแดงไปต่อสี่ช่วงตัวพอแล้วฝ่ายแดงสบายสบายครับเล่นเชิงไว้ น้ำมันเดินเปิดเกมโอ้โหซ้ายซ้ายเอาแล้วครับ มวยรอบเงินล้านห้าดาวครับโอ้ย เป็นรอบตัดเชือกหรือเปล่าคนนี้โอ้ย เอาแล้วครับ ฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัวเจ้าชัดชัย เอาครับทีมงานสั่งโยกครับฝ่ายแดง โอ้เอาแล้วครับชัดชัยเอาแล้วครับ เจ็ดสี่ต่อสองรองครับตอนนี้สนุกครับตอนนี้โอ้ย เอาครับชัดชัยตั้งรับฉับจางเข็มเพชรเดินเปิดแก้มซ้ายซ้ายโอ้ย เอาแล้วครับ โอ้ยชัดชัยโต้ไว้โอ้ยแถมคาไว้ฝ่ายแดง โอ้บรรยากาศฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินดีเหลือเกินครับตอนนี้เจ็ดสี่รองเจ็ดสี่รองเอาแล้วครับ สนุกครับตอนนี้ชัดชัยว่าไง แข่งซ้ายจะทำงานได้หรือเปล่าฝ่ายแดงมวยรอบห้าดาวเงินล้าน ซ้ายเอาละครับ สูสีคู่กี้เยี่ยคู่นี้ครับฝ่ายแดงเปรียบแค่สองต่อหนึ่งเท่านั้นเอง โอ้ย เอาเหลือเสมอแดงอย่างเดียวตอนนี้ เอาแล้วครับโอ้ย ยันเลยครับตอนนี้ยันเลยนะครับผมเอาครับมือในมือกันยกที่สี่ครับ เข็มเพชรเดินซ้าย โอ้ย โอ้ยเอา เอาแล้วครับสนุกครับคู่ชิงดำแน่นอนนะครับผม เอาครับแดงชัดชัยน้ำมันเข็มเพชร เอาครับตอนยกที่สี่ขึ้นห้า เอาชิงดำนะครับช่วงนี้ เอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้าของมวยคู่ที่สี่ครับคู่เอกรอบแรกวันนี้ศึก ห้าดาวเงินล้านนะครับผมเอาครับฝ่ายแดงเจ้าชัดชัยน้ำเงินเจ้าเข็มเพชรตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงหนึ่งสองต่อหนึ่งนะครับผม เอาโหนเชือกฝ่ายแดงโหนเชือกเอาแล้วแฟนมวยตะโกนกันลั่นแล้วตอนนี้ ครับโอ้สำโรงเสื้อลายเขียว สอจอโต้งปาจีนก็มาเชียร์ที่มุมแดงด้วยนะครับผม เอาละครับซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเข็มเพชรลุยแล้วตอนนี้ ฝ่ายแดงได้เปรียบห้าช่วงตัวตอนนี้เอาครับบรรยากาศฝ่ายน้ำเงินตบท่าจะไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ เอาเข็มเพชรเดิน โอ้ยโอ้ยโอ้เอาเลยครับ เล่งมาแล้วฝ่ายน้ำเงินเจ้าเข็มเพชรต่อยซ้ายเอาแทงขวาแตวครับ เอาตีขวาไว้ เอาละฝ่ายแดงได้เปรียบสี่ช่วงตัวตอนนี้สี่ต่อห้ารองยูเชียวชัดชัยฝ่ายแดง เอาละครับเดินครับเจ้าเข็มเพชร เอาเจ้าชัดชัยชัดชัย โอ้ยโอ้ยเอาละครับ สนุกกันตอนนี้สองต่อสามรอง เอาละครับเดินต่อครับเจ้าเข็มเพชร เอาละเข็มเพชรหลอกล่อเอาสักแข้งงามๆ โอ้ยเอาละครับเสมอแดงอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ราคาแข็งเหลือเกินฝ่ายแดงครับผม เอาละครับ ฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัว เอาเข็มเพชรเดินลักแข้งขวามาแล้วโอ้ยโอ้เลยครับ โอ้ยดอกนี้เข้าตากรรมการเลยครับผม เอาครับเหลือหนึ่งนาที เดินเดินหยุดหยุดกับฝ่ายน้ำเงินต้องเดินอีกครับผม เสมอน้ำเงินแล้วตอนนี้ข้ามมาเสมอน้ำเงิน เอา เอาครับ เอาครับน้ำเงินต้องขยันเดินอีกสักชุดนะครับผมว่าน่าจะผ่านได้ครับทรงนี้น่าเสื่อมบรรยากาศครับผมฝ่ายแดงน่ากลัวนะครับ เอาละครับได้ดอกนี้น่าจะพอแล้วครับน่าจะ น่าจะพอใจครับแฟนมวยสำหรับอยู่ที่มุมน้ำเงินน้ำพันนั้นนะครับผม เอาเลยผมว่า เอาละครับทรงนี้จะผ่านได้หรือเปล่าลุ้นกันเสมอแดง ได้เปรียบสองต่อหนึ่งครับตอนนี้ ลูกเกมผมมองว่าน้ำเงินทำได้มากประติดประต่อนะครับถ้าขยันเดินอาจจะผ่านได้แต่ทรงนี้ว่าไม่น่าผ่านนะครับผม ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัวนะครับผม เอาครับไหลไปสามต่อหนึ่งวันนี้ฝ่ายแดงครับผม เอาครับตามชัยภูมิสั่งให้ที่มุมโบครับวันนี้ สร้างบรรยากาศประมาณนั้นนะครับผม ต่อยมวยครับต้องสร้างบรรยากาศนะครับผม <laughs> มัวแต่เงียบที่มุมนี่ผ่านยากครับทรงนี้ครับผม ครับบรรยากาศสู้กันไม่ได้ครับทรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นฝ่ายแดงนะครับผม ได้ครับการชูมือนะครับ แดงได้เปรียบสี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้อ้าวไปทางไหนครับผม เอาละครับเจ้าชัดชัยมั่นใจครับแดงได้เปรียบห้าต่อหนึ่งครับเจ้าชัดชัยไปไหนครับผม แน่ครับบรรยากาศสู้ไม่ได้ครับผมทรงนี้ครับผมอ่าดูครับดูที่มุมแดงนะก่อนครับเต็มเลยครับผม น้ำเงินนี่ไม่มีเลยนะครับอ่า มวยทุกวันนี้อยู่ที่บรรยากาศด้วยครับหลายอย่างครับองค์ประกอบโดยรวมนะครับผม เป็นว่าครับคู่เอกตัวนี้ก็เจ้าชัดชัยดาบรันสารคามเอาชนะคะแนนไปมาเข้ามายกสวัสดีครับ